สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน map Infaction Smile นะครับผม เย้ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผม ถ้าใครอยาก <coughs> เอาไม้เบสบอลนะครับ เอาตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ขวดนะครับ เราเอาไปจนภัยกันเลย เอ้ย ตัวหนึ่งแตก อีกตัวหนึ่ง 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 เกมนี้เราสามารถตีพวกหน้ายิ้มได้นะ เรียบร้อย เฮ้ย เพื่อน โอ้โห เพื่อนเป็น ตายแล้ว ถ้าใครโดนสีขาวนะครับ หรือแสงไฟสีขาวอาจจะเป็นได้ มันเป็น 100% อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ เอ๊ะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม โดนจับ ทุกคน ผมโดนจับแล้ว ตาย ตายคู่ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็เอาไม้แบตนะครับ ถ้าใครถามว่าทำไมเอาขวดไม่ได้อะ ดูนะครับ เอ้ย เอาขวดได้นี่นา แต่ว่ามันอาจจะมีระยะเวลาการคูลดาวน์นะครับผม เพื่อนอย่าเข้าไปตรงนั้น เพื่อน ร้อย ตก ตายแล้ว โอ๊ย มันลงไปอะ ไม่เป็นไร ปีนเอา ตรงนี้เปล่า ไม่ใช่ นี่อีกด้านหนึ่ง ในนี้ก็ไม่ใช่นะ ต้องไม่โผล่ตรงนู้นนะครับผม โอ้ ไม่มีออบบี้ ตรงนั้นก็ออบบี้บอกไม่มี I have a ลูกซอง เดี๋ยวต้องเจอข้างล่างแล้ว ลาวาท่วม ข้างล่างนี่มันต้องมีลูกซองแน่นอน I have a shotgun มีไหมเนี่ย รอให้ลาวาหมดก่อนแล้วไม่ต้องรอละ อย่าตกนะครับผม โอ้ ปุ่มอะไรเนี่ย รีเวิร์ส ไม่เอาดีกว่า โอ้ รีเวิร์สของ เฮ้ย เฮ้ย ก็มาดิครับ ก็มาดิ ตาย <laughs> เรียบร้อย คนไอ้พวกหน้ายิ้มสุดกระชากใจตายเรียบร้อยครับ โอ้โห เอาเหลืออีกตัวหนึ่ง สองตัวเลย เปิดดิ เออ เปิด เปิดปิด เปิดปิดนั่นแหละ จะเปิดก็เปิด จะปิดก็ปิด เอ้ย ช่วยด้วย ผมว่าผมดีให้ตัวละครไม่เอาดีกว่า กลายเป็นรอยยิ้มสุดกระชากใจ เฮ้เฮ้ ภูเขาถล่ม ก็ต้องมาแอบในบริเวณนี้นะครับ โอเค แต่ผมไม่ชอบหน้านี้ ตายดีกว่า ซ้อนตัวใครเนี่ย อ๋อ คนนี้นี่เอง ตายแล้ว ไปเอาอาวุธดีกว่า มา โอ้ยนอ โอ้ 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 เพื่อน เพื่อน ระวังนะเพื่อน ไม่งั้นมันเป็นสีขาวนะ เป็นสีขาวนี่ตายเลย ดึง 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 เฮ้ย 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว อันนี้อะไรอะ อ๋อ ระเบิดนิวเคลียร์ เรียบร้อย โดนร่วง ร่วง ไม่เลย